สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงหัวข้อที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมานะคะ แล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไรนะคะ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้ค่ะ คือเรื่องของสมาธิค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าสมาธิเนี่ยอยู่ในกรอบของการทำพิธีกรรมหรือว่าทำทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสมาธิอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ เพราะว่าสมาธินะคะเป็นทักษะค่ะที่เราเนี่ยสามารถพัฒนาได้ทั้งทางกายภาพแล้วก็จิตใจค่ะ จากประสบการณ์นะคะของคนที่เคยเริ่มต้นฝึกสมาธิมาก่อน หลายๆครั้งนะคะเราก็จะรู้สึกว่ามันยากจังวอกแวกหรือว่าแบบไม่สามารถโฟกัสได้นะคะ จริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าต้องบังคับให้ตัวเองเนี่ยสงบในทันที แต่จริงๆแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วนะคะ สมาธิเนี่ยคือการที่เราเนี่ยฝึกพฤติกรรมใหม่ให้กับจิตของเราค่ะ เหมือนกับที่เราฝึกร่างกายนั่นแหละค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยสมาธิคือการฝึกให้จิตเนี่ยแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยจะต้องฝึกให้เราเองเนี่ยไม่กดดันจนเกินไปที่จะโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ สมาธินะคะคือการสร้างความเคยชินใหม่ให้กับจิตค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดดันหรือบังคับมันค่ะ แต่ก่อนเริ่มฝึกนะคะ เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าเราไม่สามารถห้ามไม่ให้จิตคิดได้ค่ะ เพราะว่าจิตนะคะมีหน้าที่คิดของมันอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการฝึกให้จิตเนี่ยจดจ่อเป็นสมาธิอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งค่ะ ฝึกจนคุ้นเคยให้จิตของเรานะคะ อยู่กับสิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นค่ะ เหมือนกับการที่เราเหมือนฝึกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทำสิ่งต่างๆตามที่เราต้องการ ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลานะคะ และไม่ว่าจิตใจของเรานะคะ ตอนที่เริ่มต้นฝึกเนี่ยจะฟุ้งซ่านมากขนาดไหน จะมีความคิดมากขนาดไหน การให้เวลากับมันค่อยๆฝึกไปนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิได้ในที่สุดค่ะ เมื่อจิตของเรานะคะ มีกำลังแล้วก็มีความตั้งมั่นมากพอนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นทั้งกับร่างกายจิตใจค่ะ และเห็นได้อย่างเป็นกลางและชัดเจนเพียงพอค่ะ การเสริมสร้างพลังงานในรูปแบบนี้นะคะ ในภาษาหลักวิชาเรียกว่าสมถะสมาธิค่ะ แต่การฝึกสมถะสมาธิอย่างเดียวนะคะ อาจจะช่วยให้เรารู้สึกสงบ และก็มีสมาธิก็จริง แต่ว่าจิตนะคะจะยังไม่เห็นรายละเอียดกลไกของการทำงานของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ การฝึกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าวิปัสสนาสมาธิค่ะ เป็นการฝึกที่ทำให้เรานะคะ เห็นความคิดเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติไม่จำเป็นต้องนำมายึดติด จนไม่ยึดมั่นว่าเป็นตัวเราเองในทุกๆเรื่องค่ะ ดังนั้นนะคะ การฝึกสมาธิในสองรูปแบบนี้ควบคู่กันไปเนี่ย จะช่วยให้จิตของเรานะคะ มีทั้งความสงบ และก็ปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ และที่สำคัญนะคะ การฝึกสมาธินี้ไม่ได้ทำให้การปฏิบัติงานหรือวิถีชีวิตของเรานะคะ เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ สมาธิที่ได้รับการฝึกฝนจะทำให้เราสามารถจดจ่อและทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่เราเดินทางไปทำงาน ขยับร่างกาย ดื่มน้ำ เข้าห้องน้ำ หากเราสามารถระลึกรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้สึกกับร่างกายอย่างไรในขณะนั้น เราจะสามารถเห็นสภาวะที่เป็นจริงในปัจจุบัน และหลุดออกจากความคิดหรือจินตนาการ ซึ่งความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อยู่กับเราติดหนึบจนเรามองไม่เห็นเลยค่ะ นอกจากการฝึกสติในชีวิตประจำวันแล้ว เรายังสามารถหาเวลานะคะ เงียบสงบพักผ่อน แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างสบายแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ นี่คือลักษณะของการฝึกสมถะสมาธิค่ะ เพื่อสร้างพลังให้กับจิตใจในการจดจ่อ การเข้าใจและเห็นสภาวะการทำงานต่างๆ ในปัจจุบันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความเป็นที่นี่และเดี๋ยวนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของวิปัสสนาสมาธิค่ะ จะเห็นได้ว่าสมาธินะคะ เป็นแนวทางที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาจิตใจของเราได้อย่างเป็นปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าใครก็สามารถเริ่มต้นฝึกสมาธิได้ง่ายๆค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงสมาธิประจำวันและสมาธิระหว่างวันค่ะ ว่าการฝึกให้ง่ายนะคะ ต่อการเข้าใจเนี่ยทำแบบไหน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเริ่มต้นฝึกสมาธินะคะ เรามีครั้งแรกเสมอ แล้วก็ครั้งแรกนะคะ อาจจะยาก แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่ามีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ให้ทุกคนได้ฝึกพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ หรือว่ากด Follow ได้ที่ Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ที่เพจ luminaryrealm ค่ะ